มีไก่ทอด มีข้าวเหนียว โอ้โห ไม่ใช่แบบว่าเป็นจานเป็นจานนะคะ เป็นกะละมังเป็นกะละมังเป็นกะละมัง แบ่งค่ะ แจกค่ะ แจกกัน <laughs> กินข้าวก่อน แล้วน้องจะปิ๊กบ้านละเด้อ คือวันนี้น้องบ่นอนละ บอกเรียบร้อยนะคะ วันนี้น้องบ่นอนละ เดี๋ยวน้องจะปิ๊กไปนอนที่บ้าน กินให้อิ่มเน้อเจ้า กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนปิ๊ก สุดยอดจ้ะแม่เจ้า ลาบหมูค่ะ ลาบแดงค่ะ ไก่ทอดจ้ะ กับข้าวเป็นกะละมังกะละมังเลยนะคะ พี่สิริพงศ์บอกงั้นเลขที่บ้านครูอยู่ปัจจุบันเลยครับ โอ้ จัดไปค่ะ พี่ตรีชดาบอกครูจะได้โชคใหญ่จ้า สงสัยนกฟีนิกซ์จะมาเที่ยวจ้ะ <laughs> พี่หญิงหญิงบอกฝันดีมากค่ะครู ฝันดีเนาะพี่หญิงหญิงเนาะฝันดีมากเลย ครูว่าน่าจะเป็นญาติญาติพี่ๆน้องๆทุกๆคนแน่ๆเลยที่มาเที่ยวที่บ้านอะ กินอิ่มหนำสำราญเนาะ
อืม
กินข้าวด้วยกันเจ้าอ่ะปันกันแบ่งกัน เพราะว่าเป็นกะละมังใหญ่ๆอ่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่ปกติที่เราเห็นจะเป็นถาดเป็นถาดใช่ไหมแต่รอบนี้จะเป็นกะละมังใหญ่มากนะคะ
อือฮึ
แบ่งกันนะคะ ชัดมากสุดๆเลยอ่ะ ที่ชัดมากสุดๆเลยเห็นลุงคนหนึ่งกำลังเอามีดหั่นหมูกรอบ กำลังสับแบ่งกันอ่ะ ขนลุกมาก พี่หญิงหญิง รอบนั้นพี่หญิงหญิงก็ฝันแบบนี้เนาะ โชคก้อนใหญ่หล่นทับพี่หญิงหญิงนะคะ ทอง1 บาทเงินอีก200,000 กว่านะคะ ก็ฝันว่าเพื่อนแบ่งเนื้อให้ บ้านเลขที่แล้วก็อายุเลยค่ะครู ฝันแบบนี้ ฝันแบบครูเลย โอ้ จัดไปค่ะ เลขที่ครูให้แม่นแล้วจ้า จัดค่ะพี่ศักุณานะคะ รางวัลที่1 6ตัวไง 168 198